เท่าไหร่คะสองร้อยสิบเก้าบาทใช่ไหมคะ สแกนนะคะ อร่อยมากค่ะโอนแล้วนะคะ
เฮ้ย นั่นมันรถท่านประธานนี่ มาทำอะไรแถวนี้นะ
โอ๊ย เอ้า ลืมแฟ้ม โอเค อุ๊ยอุ๊ยโทรศัพท์ ใครโทรมาหาฉันเนี่ย เอ้า ฮัลโหลแก เออจะพูดเรื่องที่ค้างไว้เมื่อวานใช่ไหม เออว่ามาอุ๊ย เฮ้ยแกแค่นี้ก่อนนะ ตายแล้วกาแฟท่านประธาน โอ้ย น้ำแข็งละลายหมดเลย ทำยังไงดีอะ ใส่กาแฟเพิ่มนิดหน่อยท่านประธานไม่รู้หรอกมั้ง ขออนุญาตค่ะท่านประธาน กาแฟส้มของท่านประธานได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะ อืมน้ำทำไมกาแฟส้มสตาร์บัคของฉันรสชาติมันแปลกๆเนี่ยใช่เหรอเนี่ย
น้ำขอโทษด้วยค่ะท่านประธานคือน้ำลืมกาแฟของท่านประธานไว้บนหลังรถนะคะพอกลับไปดูอีกทีนึงน้ำแข็งก็ละลายหมดแล้วอะค่ะน้ำก็เลยใช้กาแฟของบริษัทชงให้แทนนะคะ นึกว่าจะแทนกันได้นะคะ
แทนกันได้บ้าอะไรล่ะรสชาติแบบเนี้ยกาแฟส้มแบบเนี้ยฉันกินไม่ได้ถ้าวันหลังเธอทำแบบนี้อีกฉันจะหักเงินเดือนเธอไปซื้อใหม่มาให้ฉันเลยเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
หงุดหงิดแต่เช้าเลยเนี่ย
ฟุกน้ำเหนื่อยงานมากเลยอะแต่ว่าที่เหนื่อยอะไม่ใช่เรื่องงานนะแต่เป็นเรื่องคน
เป็นอะไรเหรอน้ำ
ก็ท่านประธานน้ำมาสิติดหรูมากเลยอะน้ำส้มข้างทางเนี่ยกินไม่ได้เลยนะกาแฟก็ต้องกาแฟสตาร์บัคเท่านั้นอะน้ำเหนื่อยจะเอาใจแล้วเนี่ย
ก็อย่างนี้แหละน้ำคนรวยเขาจะกินอะไรเขาจะซื้ออะไรเขาก็ซื้อไอเรามันคนทำงานอ่ะก็ทำไปเถอะก็ดีกว่าตกงานนะน้ำ
อย่าให้รู้นะว่าแท้จริงแล้วก็แอบกินของบ้านๆแบบพวกเราอะฉันจะแซวให้อายเลย
แต่ว่าตอนเนี้ยเราไปตักหมูกระทะกันดีกว่าไหมหิวมากเลยอ่ะ
อืมอืมไป
ไป
อ้าวไอเดียกลับมาแล้วเหรอ เฮ้ยไหนไปเที่ยวมาเป็นไงบ้าง
แกเที่ยวมาสนุกมากเลยนะบนดอยอ่ะอากาศหนาวหนาวฉันไปเที่ยวมาแล้วอ่ะไม่อยากกลับมาทำงานเลย
อุ้ยจริงเหรอ
เออฉันมีของฝากมาฝากแกด้วย นี่เลือกเอาเลยว่าอยากได้ใบไหน
อืมอุ้ยงั้นฉันเอาขอใบนี้แล้วกัน
เฮ้ยใบเนี้ยไม่ได้ฉันจะเก็บไว้ให้ท่านประธานเนี่ยเป็นของ handmade เลยนะฝีมือชาวบ้านดูสิลายผ้าสวยไหม
นี่ท่านประธานเราเขาไม่ใช้ของแบบนี้หรอกแกเขาอะใช้แต่ของแบรนด์เนมทั้งนั้นแหละ อ้าวท่านประธานสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเชิญท่านประธานทางนี้นิดนึงนะคะ
มีอะไรเหรอน้ำไอเดีย
พอดีว่าหนูเพิ่งกลับมาจากลาพักร้อนนะคะก็เลยมีของฝากเล็กๆน้อยๆอยากให้ท่านประธานนะคะ สวยไหมคะชาวบ้านเขาทอผ้าเองกับมือเลยนะคะเป็นของท้องถิ่นค่ะ
ขอบใจนะไอเดีย แต่เธอรับไว้เถอะ ฉันมีกระเป๋าแบรนด์เนมของฉันอยู่แล้วแหละ และอีกอย่างอ่ะ เอาไปไม่รู้จะได้ใช้ไหม อ๋อ แล้วอย่าลืมเคลียร์งานตามที่ฉันสั่งนะ ทั้งสองคนเลย
ได้ค่ะ
ค่ะ อะไร
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าท่านประธานอะไม่ใช่ของแบบนี้หรอก เขาใช้แต่ของแบรนด์เนมแบบเนี้ยใช้แล้วสงสัยคันมืออะ
นั่นสิฉันน่าจะเชื่อแกตั้งแต่แรกดูสิหน้าแตกเลย อ่ะแกอยากได้ใบไหนก็เลือกเอาเลย
งั้นฉันขอใบนี้นะ
โอ้
น่ารักจัง เออแกวันเนี้ยเราไปกินหมูกระทะกันไหมร้านเปิดใหม่ข้างๆเนี่ย
เฮ้ยดีนะฉันอยากกินหมูกระทะอยู่พอดีเลยอ่ะเอ้ยงั้นเย็นเนี้ยเราไปกินหมูกระทะกัน
แต่แกไปจองโต๊ะก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปพร้อมฟุก
ได้ตอนเนี้ยแยกย้ายกันทำงานก่อนไป
ขอบใจนะแก
จ้า เฮ้ย รถคันนั้นมันคุ้นๆนะ เหมือนรถท่านประธานเลย เฮ้ยน้ำฟุกทางนี้ เร็วๆ นี่พวกแกสองคนฉันมีเรื่องจะเมาส์เมื่อกี้ตอนฉันเดินเข้าร้านมาฉันแอบเห็นเหมือนรถท่านประธานเลยอ่ะฉันว่านะท่านประธานอ่ะต้องแอบมากินหมูกระทะแบบเราแน่เลย
ไม่ใช่หรอกมั้งไอเดียรถรุ่นของท่านประธานอ่ะคนขับกันเยอะแยะอีกอย่างอ่ะท่านประธานคงไม่มากินร้านแบบนี้หรอก
เออจริงด้วยแกระดับท่านประธานอ่ะเขาไม่กินร้านหมูกระทะแบบนี้หรอก
ก็อาจจะจริง คนอย่างท่านประธานนะติดหรูซะด้วยร้านบุฟเฟ่แบบเนี้ยคงกินไม่ลงหรอกงั้นเราไปตักอาหารกันดีกว่านะ
หิวแล้วเนี่ย
เออไป
ขอบคุณค่ะ
พวกแกฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะจูดจูดอีกแล้วอะ เออขอโทษนะคะนั่นท่านประธานหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เหรอ ทำตัวลับๆล่อๆไม่ใช่ก็ไม่ใช่สิจะมาหลบหน้าหลบตากันทำไม นี่พวกแกฉันว่าต้องใช่แน่ๆเลยโต๊ะนั้นน่ะถ้าบอกว่าไม่ใช่ท่านประธานน่ะแล้วจะหลบหน้าหลบตาฉันทำไมฉันว่านะแอบมากินหมูกระทะแบบพวกเราแน่แล้วไม่อยากให้พวกเรารู้พวกแกหันไปดูสิ
ฉันว่าขายจริงๆด้วยค่ะแก
งั้นเราออกไปดูข้างนอกกันไหมว่าใช่ป้ายทะเบียนรถท่านประธานหรือเปล่าจะได้รู้กันไปเลย
เออไป พี่ฟุกเฝ้าโต๊ะด้วยนะ
รีบมาล่ะ
คันไหนนะแก
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย จริงด้วยอะน้ำ
ฉันจำได้เนี่ยฉันจอดท้ายรถแกทุกวันแหละ
ท่านประธานถ้ามาเป็นกินหรูอยู่สบายที่แท้ก็มากินหมูกระทะร้านเดียวกับพวกเรา
มาฉันจะถ่ายรูปเก็บไว้
เฮ้ย ฟังฉันก่อน ฉันคิดอะไรออกแล้วเอาหูมาสิ ไปกัน
เออขอโทษนะคะพวกเราขอนั่งด้วยคนได้ไหมคะพอดีว่าโต๊ะของพวกเรามันติดจองนะคะ
ติดจองบ้าอะไรหมูทะเต็มโต๊ะเอ้ย
กินเลยแกกินเลย
เออ พี่สาวชื่ออะไรเหรอจ๊ะกินกันไปคุยกันไปจะได้เรียกชื่อกันถูกนะจ๊ะ
นั่นน่ะสิคะมานั่งกินคนเดียวแบบเนี้ยคงเหงาแย่มีพวกเรามานั่งกินด้วยอ่ะดีนะคะเราอ่ะอยากรู้จักพี่สาวจังเลยค่ะถ้าไม่บอกชื่ออ่ะบอกที่ทำงานก็ได้นะคะ
แต่งตัวสวยขนาดเนี้ยคงเป็นเจ้าคนนายคนคนใหญ่คนโตได้เลยเนาะแก
นั่นน่ะสิคะวาสนาพวกเราเนี่ยดีจังเลยนะคะได้มานั่งกินข้าวกับคนใหญ่คนโตแน่เลยอ่ะ
ฉันว่านะอย่างกับประธานบริษัทเลยเนาะแก
นั่น
โอ้
ท่านประธานคะ
ว่ายังไงล่ะเรียกอยู่ได้
ท่านแน่ใช่จริงด้วยท่านประธานคะมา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 นั่งกินด้วยกันก่อนสิคะมาเร็วค่ะเพิ่งตักเองนี่คะ พรางตัวไม่ได้แล้วนะคะท่านประธาน
นั่นสิคะแล้วก็ถอดแว่นถอดหมวกออกเถอะค่ะ
โอ้ยจับได้ไงเนี่ยอุตส่าห์พรางตัวขนาดนี้อ่ะ
พวกเราอะจำท่านประธานได้ตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ
โอ้ยก็ฉันชอบมากินหมูกระทะร้านนี้อ่ะหมูกระทะโฮมี่อร่อยแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะอยู่ใกล้บ้านด้วย
ไหนบอกว่าท่านประธานติดหรูไงครับ แต่นี่หมูกระทะก็กินได้นี่นะ
โอ้ยไม่ได้ติดลงติดหรูอะไรหรอกเป็นถึงท่านประธานมานั่งกินหมูกระทะแบบเนี้ยก็กลัวน้ำกับไอเดียแซวไง
โหท่านประธานไม่แซวหรอกนะคะคนเราอะอยากทำอะไรที่มีความสุขก็ทำเถอะนะคะไม่ต้องมาปิดบังตัวตนแบบนี้หรอกค่ะ
จริงค่ะพวกเราอ่ะไม่แซวหรอกค่ะแต่พวกเราแค่เข้าใจผิดว่าท่านประธานติดหรูเพราะเห็นท่านประธานอ่ะกินกาแฟส้มสตาร์บัคทุกวันเลย
ไม่ได้ติดหรูหรอกกาแฟส้มอ่ะที่ฉันชอบกินอ่ะเพราะว่าติดใจรสชาติเหมือนหมูกระทะร้านนี้นี่แหละ อ่ะอ่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆละมานั่งกินหมูกระทะคนเดียวแบบนี้มีเพื่อนก็คงดีขึ้นมาหน่อยจะได้ไม่เหงา งั้นมื้อนี้อ่ะฉันเลี้ยงพวกเธอเอง
ขอบคุณค่ะ ต่อไปเนี้ยเราจะแซวท่านประธานไม่ได้แล้วนะแกว่าติดหรูอ่ะต้องเรียกว่าท่านประธานหมูกระทะ
ท่านประธานหมูกระทะ
ยังยังกินอ่ะไหนๆทุกคนก็รู้ความจริงกันหมดแล้วเปิดเตาใหม่ขยายโต๊ะไปเลย มามาชนหมูกันหน่อยทุกคน เอ๊ ฉ่ำเวอร์
ทุกคนมาครบนะคะ ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมด่วนในวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้งให้ทราบตอนนี้บริษัทของเรา กำลังประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก และไม่สามารถที่จะแบกรับภาระการขาดทุนอย่างต่อเนื่องได้
เออบอสคะทำไมถึงเป็นแบบนั้นได้ล่ะคะฉันก็เห็นว่าบริษัทของเราเนี่ยมีออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะคะ ทำไมถึงยังมีปัญหาเรื่องการเงินอีกล่ะคะบอส
นั่นน่ะสิคะ ปกติที่ผ่านมาเนี่ยบอสก็จ่ายเงินพวกเราตรงตลอดเวลาเลยนะคะ
นี่พวกเธอสองคนหยุดฟังบอสพูดก่อน
ที่พวกเธอไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเพราะฉันต้องการที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับฉันไม่อยากให้พวกเธอ ต้องมาคอยกังวล ว่าบริษัทของเราจะไม่มีเงินมากพอที่จะจ่ายเงินเดือนให้กับพวกเธอ แต่ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่พวกเธอควรจะได้รับรู้ เอาเป็นว่าฉันจะให้โอกาสพวกเธอ ได้ลองกลับไปตัดสินใจดูว่าภายในอีกสามเดือนข้างหน้าพวกเธอจะยังพร้อม ที่จะต่อสู้ไปกับฉัน แต่ฉันก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าฉันจะมีเงินเดือนจ่ายให้กับพวกเธอ หรือ ใครจะสมัครใจที่จะลาออกเพื่อไปหางานใหม่พวกเธอก็ไม่จำเป็นต้องรอฉันก็เคารพการตัดสินใจ
โอ๊ย เราจะเอายังไงกันเนี่ย นี่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ก็แย่สิ บ้านฉันก็ต้องผ่อนรถฉันก็ต้องผ่อนนะโอ้ย อีกสามเดือนเองนะแก
จริงแล้วฉันอะเพิ่งไปถอยกระเป๋าใบใหม่เลยแล้วเครื่องสำอางที่กด F ไว้อะ ยังไม่ได้จ่ายเงินเลยแก แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายเนี่ยเอาบริษัทเราเจ๊งอะ
พวกเธอสองคนน่ะอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้สิ คนอื่นเขาก็มีค่าใช้จ่ายกันหมดนั่นแหละ ฉันว่านะ ถ้าเธออะยังไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมายอ่ะก็อยู่ช่วยบริษัทก่อน ไม่แน่นะ อีกสามเดือนอ่ะบริษัทอาจจะดีขึ้นก็ได้
ใช่ ป้าป้าไปทำงานกันเถอะ
ไป คิดมากนะ
ไงอะ ฉันจะซื้อแมวมาอีกสี่ตัวเนี่ย อาหารก็ต้องซื้อ
อ้าวนี่พวกเธอสองคนเพิ่งมาทำงานเหรอเนี่ย
ทำไมอะ
มันจะเที่ยงแล้วนะ
แล้วยังไง มาเร็วมาช้าก็มาปะ
เธอแค่จะมาเอาเงินเดือน แล้วก็มากินแรงเพื่อนในบริษัทแบบนี้เหรอ
เนี่ยมากินลงกินแรงอะไร บริษัทก็ล่อแร่อยู่อย่างเงี้ย จริงปะ
อืมแกก็ซีเรียสเกิน ทำไปแป๊บๆเดี๋ยวบริษัทก็เจ๊งละ
จริง
เฮ้ยแก ปาเซลเฮ้ยแกนี่รถ
เอา เอาจะไปไหนอะมาช่วยกันทำงานก่อน ไออิม โอ๊ยไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ย เมื่อไหร่จะห้าโมงเนี่ย ฉันอยากกลับบ้านแล้ว
จริง น่าเบื่อ ได้ทำอะไรก็ไม่รู้ ทำแต่งานซ้ำๆเดิม
นั่นน่ะสิ ทำเอกสารบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ บริษัทก็จะเจ๊งอยู่แล้วโอ้ยมาขยันอะไรตอนนี้คะ
ๆเออ
พักค่ะ
จริง ฉันต้องรีบไปจองคิวชาบูหมูน้อยด้วย ไปตอนห้าโมงนะ ไม่ทันคนอื่นแน่เลยแก
จริง ร้านนี้ก็คนเยอะอยู่นะแก อืม
หรือว่า
เลยเหรอ
เอาไหมล่ะ
เลยสิกลับค่ะ
ป้า
นี่พวกแกจะไปไหนอะ
ก็กลับบ้านไง ทำไม
มายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
แต่มันเพิ่งบ่ายสามเองนะ เหลือเวลาตั้งสองชั่วโมง
โอ๊ย ก็กลับก่อนสองชั่วโมงจะเป็นไรอะ
อืม แค่สองชั่วโมงเอง
อะไรนะ นี่พวกเธอสองคนกำลังจะกลับบ้านงั้นเหรอ มาทำงานก็จะเที่ยงแล้วนะ แล้วนี่บ่ายสามก็จะกลับบ้านอีกอะ มันไม่กินแรงพวกฉันสองคนไปหน่อยหรือไง
กินลมกินแรงแหละ ก็มันไม่มีอะไรให้ทำหรอกปะ
จริง งานก็ซ้ำๆเดิมๆ น่าเบื่อจะตาย ทำไปเดี๋ยวบริษัทก็เจ๊งอยู่ดี
นั่นน่ะสิ ถ้าขยันมากนะจ๊ะ ก็เชิญทำไปเลยจ้ะ
ไปเถอะขอตัวไปกินชาบูก่อนนะจ๊ะ บาย
เออโทษนะครับ พอดีผมมาพบคุณน้ำ ไม่ทราบว่าคุณน้ำอยู่ไหมครับ
เออเห็นไหมล่ะคะ ถ้าไม่เห็น ก็แสดงว่าไม่อยู่ค่ะ
แต่ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยกับคุณน้ำวันนี้นะครับ
ถ้าสำคัญแล้วไม่โทรนัดล่ะคะ แล้วมาถามพวกฉันเนี่ยพวกฉันจะรู้ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ สำคัญจริงอ่ะ ก็ต้องโทรแล้วสิคะ ลิปสีนี้สวยนะแก
เฮ้ย
เอ้าพวกเธอสองคน ผู้ชายคนเมื่อกี้เป็นใครอ่ะ
ไม่รู้ ใครก็ไม่รู้ อยู่ๆก็มาถามคุณน้ำ
ก็คุณน้ำก็อยู่ข้างบนนี่ แล้วเขาออกไปไหนอ่ะ แล้วถ้าเป็นลูกค้าสำคัญขึ้นมาแล้วจะทำยังไงล่ะ
ก็ไม่ทำไง แล้วไง
อุ้ยคุณคะคุณ คุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะ
ค่ะ
พวกคุณคงพร้อมที่จะให้คำตอบฉันแล้วนะ ว่าคุณจะลาออก หรือจะต่อสู้ไปด้วยกัน
พวกฉันขอลาออกค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราได้งานใหม่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วคุณสองคนล่ะ
พวกเราสองคนจะขอสู้ไปกับบอสค่ะ ถึงได้เงินเดือนน้อยหน่อย ก็ไม่เป็นไร พวกเราสองคนอ่ะจะช่วยบอสกอบกู้บริษัทนะคะ บอสจะปิดบริษัทเลยนะคะ
เนี่ยพวกเธอสองคน จะกินอุดมการณ์แทนข้าวเหรอจ๊ะ
หลายปีที่ผ่านมาตอนที่เศรษฐกิจยังดี บริษัทยังสามารถเติบโตได้ บอสก็ดูแลเราเหมือนคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือโบนัส ดังนั้นแค่ตอนนี้บริษัทเกิดปัญหานิดหน่อย ทำไมเราถึงจะไม่สู้กันต่อล่ะ
โอ๊ย ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นสรุปว่า พวกคุณสองคนสมัครใจจะลาออกนะ
ใช่ค่ะ
คุณขนมปังคุณไอเดียคะ นี่เป็นโปรเจกต์ใหม่ มูลค่าหนึ่งร้อยล้าน พวกเราจะร่วมทำมันให้สำเร็จด้วยกัน และเมื่อเป็นอย่างนั้น นอกจากเงินเดือนที่พวกคุณจะได้รับ ฉันจะแบ่งปันโบนัสจากผลกำไรให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
นี่มันอะไรกันอะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ไหนบอกว่าบริษัทกำลังจะเจ๊งไงคะ
บริษัทของฉันไม่เคยเจ๊ง ทุกอย่างที่ฉันทำไป เพราะฉันต้องการลองใจพวกคุณเท่านั้น ว่าใครจะภักดี และพร้อมที่จะต่อสู้ไปด้วยกัน งานนี้เป็นงานใหญ่ ฉันไม่ต้องการคนที่ทำงานไปวันๆเพื่อแลกกับเงินเดือนเท่านั้น และพวกคุณสองคน ก็ทำให้ฉันเห็นแล้วแหละ ว่าพวกคุณก็ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามอยู่แล้วนี่
นี่คุณน้ำ ผมเพิ่งได้รับโปรเจกต์ใหญ่มา แต่ผมต้องการพนักงานที่ซื่อสัตย์และจริงใจกับบริษัทของเรา เราควรต้องทำยังไงดี
เอาอย่างนี้ ฉันมีแผนลองใจพนักงาน ว่าใครจะยังอยู่กับเรา เมื่อรู้ว่าบริษัทเรากำลังจะเจ๊ง พวกคุณสองคนไม่มีคุณสมบัติเพียงพอที่จะอยู่ที่นี่ นี่คือเงินเดือนเดือนสุดท้ายของพวกคุณ และฉันก็ขอเชิญพวกคุณออกไปได้แล้วค่ะ เชิญค่ะ ก็ได้ค่ะ
ต้องขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมาก ที่มีจิตใจรักและเชื่อมั่นในบริษัทของเรา
บริษัทของฉันโชคดีที่มีพนักงานดีๆอย่างพวกเธอ ตั้งใจทำงานต่อไปนะ และเราจะพัฒนาบริษัทนี้ไปด้วยกัน
พวกเราสองคนก็ต้องขอบคุณบอสกับคุณพลนะคะ ที่เอ็นดูพวกเราอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่มาแกล้งลองใจกันแบบเนี้ยโหใจเสียเลยนะคะ
อ่ะ เอาไปศึกษามาให้เรียบร้อยนะ ติดขัดอะไรก็มาถามฉัน ไปได้ละ
ขอบคุณค่ะ